อ้าว ทุกคน เย่ แล้วกลับมากันแล้วนะ ก็คือวันนี้ เรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat กันก่อนเลยนะ เพราะว่าอันนี้สลิดกลับมาแล้ว เย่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  แต่สลิดมีคลิปหนึ่งต้องตัดด้วยนะ เดี๋ยวสลิด ลงอีกคลิปหนึ่ง ที่ดองไว้ ก็น่าจะเป็นไม่ใช่เสาร์นี้นะ ก็คือจะเป็น วันอาทิตย์หน้า อันนั้นที่ดองไว้ก็จะอันนี้ ก็จะปล่อยมาให้ดูเนาะ ก็คือ นี่ก็คือ <laughs> คืออะไรอ่ะ นี่ก็คือ Toilet Tower Defense ไม่ใช่ ซีรี่ย์ Toilet Tower Defense ภาค 1 เฮ้ย ไม่ใช่ ภาค 2 EP ที่ 2 2 นะ 2 EP ก็จะเริ่ม 3 แล้ว <coughs> สลิดไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ <coughs> ใจเพื่อเป็นกำลังใจให้สลิดด้วยสลิดไม่สบาย ก็คือวันนี้เราจะมาโชว์ตัวหลักแฟนแมน กับแฟนแมนกันนะ ก็คือ ไททันแฟนแมนอ่ะมันหายากแล้ว อันนี้ราคามันเท่าอีเปอร์ไง หวังว่าในอนาคตมันจะ ราคาลดลงนะ เขาภาวนามาอย่างนั้น แล้วก็ ไปเล่นกันเลย เย่เย่เย่ กิกกี้ กิกกี้ไม่มาเหรอ กี้หยุด แค่วันธรรมดานะทุกคน กิกกี้ จะไม่มาวันธรรมดานะทุกคนนะ กิกกี้จะมาแค่ เสาร์กับอาทิตย์ อย่างนั้นแหละ เอา นี่เราเดินวนมา5 รอบแล้วใช่ไหมเนี่ย เดินเร็ว อันไหนที่มันเดินไกลๆยาวไกล ด่านนี้ใช่ปะ อ๋อ อันนี้แหละ เอาไปเลย เดี๋ยวเราจะมาทดลองตัวหลักแฟนแมนกับแฟนแมนกันนะ ก็คือสลิดทดลองไปแล้วทีหนึ่ง มันไม่ดันอะไรเลย มันดัน 19อ่ะ19ของคนเราอ่ะ เราทดลองที่ด่านมีเดียม ด่านมีเดียม ด่านมีเดียมที่ สลิดทดสอบอ่ะ เกือบไม่รอดนะ เกือบไม่รอดแต่ก็รอด เพราะว่าเราจะวางตัวไหนกันเลย จะวางตัวนี้กันเลย เพราะว่าอันนี้มันโจมตีได้ ง่ายๆ คือมันจะมาตายจุดเนี้ย เนี่ย คือตรงนี้ คือเราคุมง่ายๆเลย เอาตัวสกิปมาเลย ต้องรอ ตอนที่สลิด ทดลองอ่ะ ก็คือจบภายใน 10 นาที 1 วิ หาเรื่องคุยกันหน่อย เพราะว่าวันนี้เราจะมาโชว์กันเฉยๆเนาะ ก็ไม่ได้จะมาแบบ ทำคลิปแจกตัวเดือนหน้านู่น เดือนสิงหา ไม่ก็ทำไม่ว่างเดือนสิงหากรกฎาไม่ใช่ดิ กันยา ไม่ก็พฤศจิกาเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ปีหนึ่งจะแจกตัวหนึ่งครั้งนะทุกคน แต่นี้ปีหนึ่งแจกตัวมา2 ครั้งแล้ว โอ้ยว่าเดือนหนึ่งแจกตัวหนึ่งครั้งกัน โอเค วาง วาง แล้วก็วาง นี่ ของเซนต้า3ตัว ทุกคน สลิดผ้าพันคอหายนะ ก็ไม่รู้ว่า มันหล่นข้างทางถนนหรือเปล่า ไม่รู้ว่าผ้าพันคอสลิดหาย ผ้าพันคอสลิดหายไปแล้ว ว่า อุ้ยเริ่มไม่ไหวเริ่มไม่ไหวแป๊บนึง อัปเกรดก่อน นี่ไง โหดเหมือนเดิม โหดเหมือนเดิม ไม่ใช่ไม่โหดนะ โหดเหมือนเดิมนะ ทำไมแมวมียิ้มด้วย อัปเกรดตัวนี้ให้เต็มกัน แต่เราจะอันนี้อัปเกรดซานต้าไปด้วย ถ้ายังอัปเกรดตัวนี้ไม่ได้ก็อัปเกรดซานต้า เราจะมา นี่ก็คือด่านปาล์มพาราไดซ์นะ ถ้าใครแบบมาดูช่องสลิดก็ ถ้าใครเพิ่งมาดูช่องสลิด แล้วก็แบบ นี้ด้วยอะ ไม่รู้จักด่านนี้ก็ มาดูกันเยอะๆนะ สลิดลงคลิปอาจจะไม่ทุกวันเพราะสลิดไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ไม่มีภูมิคุ้มกันอะ ก็คือแบบอันนี้อ่อนแรงนิดนึง แต่สลิดอันนี้นะ บอกไว้ว่าสลิด I'm not <laughs> อะไรอ่ะ จะพูดอะไรกันเนี่ยเรา เก็บเงิน 4,000 เพื่ออัปเกรดขั้นสุดท้าย ได้ เราอัปเกรดเลย เร็ว เกรด ปึ้ง โอ้เกือบคุ้มทั้งแมปอะ เกือบคุ้มตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นั่นตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่ง คุ้มหมดเลยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ตรงนั้นอะหายหมด <laughs> หายหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวเรา จริงๆเราวางหลักแฟนแมนได้แล้วนะแต่เรายังไม่วาง เดี๋ยวสลิดมานะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวสลิดมา ฮัลโหล เป็นไงล่ะ จีเก้ ฮัลโหล จีเก้ฮัลโหล อ่ะมาวางหลักแฟนแมนกันเลยตัวนี้องค์กว้างมากเลย เนี่ยคุ้มเลย คุ้มหมดเลย <laughs> คุ้มหมดแน่นอน เชื่อมันได้ว่าคุ้มหมด ทั้งด้านนี้แล้วด้านนี้อ่ะ คือแบบมีแค่ตัวเดียวอ่ะแบกได้ทั้งเกม มีแค่ตัวเดียวแบกได้ทั้งเกมแน่นอน ตัวเนี้ยอัปตันโคตรโหดเลย โอเคต่อไปเรามา ทำอะไรกันดี นะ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 วะ อะตอนนี้ถึงไหนแล้ว กรุงเทพหรือยังเว้ยไม่ใช่ ชิป เกต3ตัวนี้ให้เป็น เท่าๆกัน สองตัวแรกก่อนก็ได้ที่ชูมือออกอ่ะ คือเรามีตัวเนี้ย คือมันแบบ <laughs> มีตัวเดียวอ่ะแบกไหว โอ้ไม่ชัวร์ดู ดู ดู ดูความโหด ดูทุกคนดูความโหดดิ ว่าเป็นยังไง ดูความโหดท่านผู้ชม ดูว่าสลิดโหดแค่ไหน สลิดโหดเท่าพระเจ้าอ่ะ ดูดิ ตัวเดียวคุมทั้งแมปคุมตรงเนี้ย คุมหมดเลย หมดเลยอ่ะ โอเค ไปของกิกกี้ อ๋อสลิดเอ้ย กิกกี้สั่งให้ปิดแอร์เหรอ ได้ แป๊บนึง ปิดแอร์ใหม่ก่อนนอนนะกิกกี้ อัปเกรดเซต้าเต็มหมดแล้วเย้ เอาเงียบจัง เก็บเงินให้อัพไอตัวเนี้ยได้ตัวหนึ่ง พอเลยวุ๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไอตัวลาบอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งมา เอาความร้ายไม่เอา อย่ามา อีตัวลาบ อย่ามา อย่ามาไม่งั้นเราตบ <laughs> เราตบล่วงแน่ เว้ย เว้ยออกมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ โคตรโหดเลยอ่ะ ทำไมออกมาด้วยนะ ได้ด้วยอ่ะ อุ้ย จูยุงอะไรเนี่ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้เครื่องดูดฝุ่นกำลังดูดฝุ่นอยู่ครับ นะ อันนี้มัน hitbox เยอะ hitbox มันเยอะอ่ะ นั้นไม่รู้เสียงใครอะ เงียบๆไว้ เดี๋ยวสลิอาจจะอะไรจะบอกอะไรบางอย่าง อย่างนี้ เข้าใจปะ <laughs> ว้ายโดนหลอก ว้ายโดนหลอกคุณผู้ชมโดนหลอกว้าย นี่หลักแฟนแมน เกรดให้เต็ม เกรดให้เต็มเลยตัวเลย เย้อ้าว จบแล้วเหรอ เร็วจังอะครับ โอ้ เร็วเหมือนตอนนี้นะตอนซ้อม1 วิ แต่ตอนเล่น12 <laughs> น้ำมูกไหลเลย กับล็อบบี้ อะไรเนี่ยเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ scamming เหรอ I gonna ban มันทำไมแบบมีเซิร์ฟ scamming อ่ะ โอ้ย ทุกคนมีเซิร์ฟ scammer ไม่ใช่เหรอ <laughs> หอ หอ เป็นแมวหอ แมวหอ หอ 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 ฮึบ ดึงโอ้ได้ได้ได้เย้ ได้กล่องมาแล้วเย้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 ไหนก็ดูตัวหน่อย ตัวที่เกลือที่สุด ได้ตัวที่เกลือที่สุดมากกว่า <laughs> ไหน ยังไง ตัวนี้ยิงเป็น splash AOE อุ้ยทำไมมี3ระดับเลยอะ AOE Splash Hurling โคตรโหด จัดมากจัดเต็มมากตัวนี้ เอามาแทนคิวปิดได้เลยแหละ <laughs> แอบสงสารคิวปิดนิดนึงอ๋อ แต่นี้ได้เหมือนแค่600เอง เป็นเริ่มต้น เดี๋ยวเราไปอันนี้อีก ไปดูตัวนี้ กันนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันอีกว่ามันเป็นยังไงเนาะ ด้านไหนอ๋อ ด้านนี้ วางตัวนั้น100เหมือนคิวปิดแหละ ความพันดุย ความพลาดุยเป็นยังไง ปาล์มพาราได ปาล์มพาราได นี่เอาแบบนี้เลยเราใช้แค่ตัวนี้ผ่านนะเราจะไม่ใช้แฟนแมนผ่านนะใช้ตัวนี้ uncommon ผ่านนะ สปาร์กอะ ทำไมมันเคยขายอันนี้เลยอะ <laughs> แต่โหดแต่เลปคอนนิดนึงนะ โอกาสเลปคอนนิดนึง ตรงที่ว่ามี AOE Splash มี Circle หรอ คือตัวเนี้ยโหดมาก โหดกว่าตัวอื่นอะ หุยแต่ทำไมคูดาว2 splash ใช่ปะโอ้ย splash เดี๋ยวมันก็เสร็จสิครับ <laughs> เสร็จสิครับ splash อยู่ในวงเสร็จสิ รออะไร เสร็จเลย เสร็จเรียบ ยิงเป็นเส้นตรง ปิ้วโดนสองตัว ปิ้วโดนสองตัว อะปิ้วโดนหนึ่งตัวอะปิ้วโดนสองตัว โดนสองตัวโดนสอง อะปิ้วโดนหนึ่งตัว อะปิ้วโดนสองตัว อะปิ้วโดนสองตัว โอเคเมื่อไหร่อะไรก็ไม่รู้ เจ็บ โอ้ โหดขึ้นโหดขึ้นโหด โอเค เมื่อกี้ลืมขอตัดภาพนะ นี่ก็คือตัดภาพนะ เมื่อถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ จึ๊บ ก็โหดอยู่นะ มันช้ามากอะ ช้ามากเลยอะทำไมมันช้า เอ๊ะเป็นแบบสเปซหรืออะไร อันเนี้ย เข้าวงแล้วอันเนี้ย อ๋อตัวที่เป็นเอมีสเปซแล้วไม่เคยเห็นเลย เนี่ยตัวแรกแล้วเนี่ย อุ้ยตัวนี้โหดเหมือนกันแต่ล็อบบี้ อ่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ บาย
レモンスカッシュ溶けた氷かき。